อ๋อ
อ๋อ มึง
Stray Kids เหรอ เด็กหลงเหรอ
เด็กหลง
หลงไปไหนอ่ะ
กลับบ้านค่ะ
อันนี้เหรอคะ เคสหนึ่งสี่สาม
ทำไมอ่ะร้อยเคสหนึ่งสี่สี่ไม่ได้เหรอ
อุ้ยหวานเหรอ
หวานเธอ
feel หวานเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันนะเขาบอกว่า
ผู้ชายดอกไม้
อารมณ์แบบน้ำตาลมิตรผลนิดนึงแต่ฉันยังไม่ได้ดูเลย
อ๋อเหรอ
คือฉันเห็นพาดหัวข่าวว่ามาดูมาดูบอยแบนด์แนวหน้าของเจนสี่กันค่ะอย่างเงี้ย
ว้า
แต่ฉันก็เลยวิไม่พูด
ไหนดูให้มันดูรู้
ไม่พูดดีกว่า
เดี๋ยวทัวร์ลง
เอา
เดี๋ยวทัวร์ลง
เอาสำนักข่าวอื่นไม่ใช่กู
เออดิไม่ได้พูด
ไม่ได้พูดกูไม่ได้พูดเออสำนักข่าวพลาด
สำนักข่าวพลาด ใช่
ไปดูเลย
หนึ่งสี่สามยิ่ง
หนึ่งสี่สามเคส
มึง มึง
มึงกูงงนิดนึง
ฮะ มึงโดนหลอกอะ
มึงอาจจะน่ารักก็ได้นะ มาอีกมาอีก
ว้า ไก่ดิ้น ไก่ดิ้น
อุ๊ยแกตบหน้าด้วยมึง โอ้ยสุดที่รักของมึง
โอ้ ย โอ้ย ใส่ตุ้มหูปลาด้า
ชื่อน้องบางชาเลยเปล่านะ
บางชานบางชาน
โอ้ยฮยอนจิน
ว่า
โอ้ยโดนหลอก
อู้ ฮะ
<laughs> มึงหันมาแป๊บเดียวเขาหวานแล้วค่ะ อุ้ยมึง transition วงเนี่ยต้องให้ปะ
จริง
เต็มล้านอะ
งานภาพอะเขาทำงานหนักกันจริงๆนะ
อยากแย่งผัวมึงว่ะได้ปะ
กูชกมึงแน่
มึงเขาแซ่บมากดูดิ
ใช่ค่ะ เราชอบฉันชอบดูใน TikTok เวลาชีใส่เสื้อ crop อะเราก็แบบ ฉันอยากหงายจอดูไง
อุ้ยฮาราสอ
เขาเซ็กซี่เขาฮอตมากเธอ
มึง transition เวอร์ปะ
เวอร์มาก
แต่เท่านี้หวานอยู่นะ
หวานงง แล้วมันคืออะไรอะเป็นแบบความรักมาเคาะประตูอย่างเงี้ยหรอ แล้วก็ทำ
โอ้ยน้องฮยอนจิน
โอ้ my god
ใช่ไหมกูพูดถูกปะ
ฮยอนจินฮยอนจิน เธอฉันชอบท่าเนี้ย
หุย
เฮ้ยเธอเท่
เท่จริง
กูอยากได้ตุ๊กตาหัวใจแล้วอะ
มึงหรือว่าเขาจะทำขายวะ
ทำขายชัวร์
ฉันอยากฉันอยากตัวออนแอนแบบเขาอะเธอฉันว่าเขาออนแอนนะ แบบเป็นผู้หญิงตัวเล็กอะอยาก
เธอกินเนเจอร์กิฟสิ
บอดี้คีเหรอคี
<laughs> บอดี้คี
หรือว่าชื่ออะไรนะ คีบอดี้เหรอ
เธอเขาทำเพลงให้เราอิ่มมากอะ อ๋อ
อะ มึง
โอ้ยโอ้ยเสื้อครับ
มึงกูยังช็อกกับซีนเมื่อกี้อยู่เลย
Full of surprise
อีเหี้ย อุ้ยมึงผัวมึงแซ่บจริง
เธออย่าพูดอย่างนี้เดี๋ยวแฟนคลับตีฉัน
อ๋อโอเค
ใครผัวพี่คะ อีดอก
ร้อยสี่สิบสามเคสนะ หรือว่าเคสมัน number สี่ร้อยสี่สิบสามวะ เพราะว่าเคสไม่มี S ไง
ใช่
เคสเลขที่ร้อยสี่สิบสามหรือเปล่า
ใช่ feel นั้น เธอสนุกอ่ะ ฉันรู้สึกส
มึงอีกแล้วอะ
ฉันสนุกทุกครั้งที่ได้ที่เสพงาน Stray Kids ฉันพูดจริง
ใช่พวกเราแบบว่าพวกเราพวกเราแบบไม่คาดหวังเลยตอนที่เรา เอ็ม วี แรกเราก็แบบมาแบบงงๆชื่อเพลงอะไรนะ
ๆมามาแบบงงๆ
เอ็ม วี แรกที่เราดู
ตอนนั้นเราด
Thunderous หูรอ
Back Door
เออ Backdoor
ปัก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 
ปัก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 อะ
แอดแทงติ้ง
แล้วค่อยไปดูเฉินเมนู
ใช่เฉินเมนู
แต่หลังจากนั้นเราไม่ได้เรียเขาเลยประมาณเกือบปีกว่า
ใช่ใช่ใช่โอ้ยแล้วพอกลับมาดูอย่างเงี้ยแล้วแบบ
อยากดูเพลงเก่าๆของเขาเลยอะ
เออ ช่วงช่วงที่ไม่ได้ดูอะ
ไม่ดูอันนี้เลย
อะไร
Music Bank ไป
Music Bank
แต่อาจจะโดนแบนนะ Music Bank อะ
ก็ดูอันอื่นไหม
ไม่น่ามีปะ เพราะว่าเขาเขา comeback วันนี้ไงแล้วเขาก็ปล่อยวันนี้เลย
อ๋อเหรอ
ใช่เขาก็ขึ้น comeback เลย
จะดูสตูอ๋อสตูดิโอชูมก็ยังไม่
ยังไม่มางั้นดูเนี่ยแหละเดี๋ยวไป
โดนแบนแน่
เดี๋ยวไปเอาภาพ เดี๋ยวไปเอาภาพเบลอเอา
ขอแนะนำคนดูให้ดูสองจอนะคะเนื่องจากเอาวิดีโอขึ้นไม่ได้ หลอก
ขอโทษด้วยค่ะ
หลอกเล่นไป
ลิขสิทธิ์แรง
ไปดูสามสองหนึ่ง
สาม สี่หนึ่งสามสี่สาม
หนู
อ๋อสามสองหนึ่งไปดู
ใช่
ไปดูเคสที่ร้อยสี่สิบสามกันค่ะ มึงดูดิ
หน้าร้อนไปหมดเลยนะ
ฉันเม่นบางชาละกัน
นี่ กูชกให้ โอ้ยนี่
ไม่
โอ้ my god น่ารักมากชุดอะ
เมื่อกี้ที่น้องฮยอนจินหรือเปล่า นี่น้องฮยอนจิน
มองสายอยู่เธอ
แล้วมึงเพิ่งพูดว่าอยากให้เรียกสาแต่เขาเขาก็จะมาถีบย้อนหน้ากูอะมึงแต่ชุดน่ารักนะแต่แบบน่ารักแบบดูเท่ๆอ่ะ
แล้ว
ฉันอยากใช้คนเดียวกับของเธอได้ไหม
ใส่เสื้อครอปอีกแล้วอ่ะ
ฉันใช้คนเดียวกับของเธอได้ไหม
เธอเขาจะมาทัวร์ลงเราจริงๆแล้วนะ
น้อง อาร์ เอ็น
โอ้ย
อะไร
คือบางชันอยู่ตรงขอบอะแต่เขาอย่างเงี้ย หน้าร้อน
ว่ากูทำผมอันนี้ดีไหม
มึงมั่นมึงทำได้แต่สวยไหมอีกเรื่อง โอ้ยน่ารัก
โอ้ยน่ารักจริง
เธอฉันเสียอาการมากเลยอะ
ฉันจะฉันจะบอกผัวเธอ
เดี๋ยวผัวก็เห็นคลิปค่ะ
<laughs> ผัวไปแฟนคลับช่องด้วยซ้ำ
<laughs> โอ้ I'm sorry ฉันไม่สามารถดูคนอื่นได้นอกจาก
น้อง น้องฮยอนจินกูยังไม่ได้ลองเลยอ่ะ
นี่ไง
อุ๊ยกรูฟดีนะ
เมื่อกี้
อุ๊ยเขาแต่งหน้าสวยอ่ะเขาแต่งหน้าสวย
น่ารักมากแต่งหน้าสวยมาก
จริง
ดูสิ
เธอแต่ว่าแต่ว่าเขาตัดผมหรือเปล่านะ
เขา
หรือว่าเขาเก็บผม
เก็บไปในหมวกอะเพราะเมื่อกี้ตอนนั้นยังเห็นยังมีอันนี้อยู่เลย
อุ๊ยเธอเลิศนะท่าเนี้ย
เลิศจริง
ที่ที่จิกขา
ใช่เอาจริงๆนะ charisma และความแบบ unique ไม่เหมือนใครอะ
จริงแบบว่า
เพลงเพลงรสจัดทุกครั้งที่ comeback เลยอะ
ถ้าถ้าหลับตาฟังอะรู้เลยว่าเป็น Stray Kids
Stray Kids อืมว้าว
ชุดน่ารักมากเลยอ่ะ
มาก
อยากแต่งธีมกะลาสีอ่ะ
ใช่แต่เป็นกะลาสีที่เป็นชุดหนังแบบ
<laughs>
ดื้อเธอต้องโดนมัดนะอย่างเงี้ย
เธอแล้วเขาเอาไปถ่วงเอาฉันไม่ถ่วงน้ำเลย
โอ้ยฉันชอบมากกับการใส่แบบคือมันมีความ feminine ผสมมาแบบตุ้มหูวิเวียนเวสต์วูดอย่างเงี้ยโอ้
โอ้
เธอมันมันมันอดไม่ได้อะ
เธอฉันรู้แล้ว
อะไร
one four three อ่ะ
อืม
โหแต่งหน้าสวยมาก
มาก
อยากแต่งออกไปงานพรุ่งนี้เลย อีเวนต์นี้ฉันต้องไปพรุ่งนี้
เธอเบ้าหน้าเราก็มีส่วนสำคัญในการทำให้ makeup แบบ complete look เนาะ
มึง
มึงถ้ามึงหน้าแบบน้องฮยอนจินมึงไม่แต่งหน้ามึงก็สวย
แต่หน้าแบบกูแต่งหน้าก็ไม่สวย
แต่งหน้าแต่ง ชอบเหลือเกินอยากเป็นน้องตัวเล็กเนี่ย กูละเหนื่อยอีเหี้ย
ทำไมอ่ะไม่น่ารักตรงไหนอ่ะ
บอกให้เป็นสายหมีก็จะเป็นสายหวานอยู่นั่นน่ะโหวตนะคะจะให้พี่จะให้พี่ต๋องเอาเป็นสายหวานหรือสายหมี
เธอฉันต้องบอก
กูบอกกูบอกมันมาเป็นปี
สามปีแล้ว
กูบอกมันมาสามปีตั้งแต่มันกลับมาจากอเมริกาว่ามึงไปเป็นสายหมี ก็ดื้อ
อยากเป็นบอย
ดื้อ อยากเป็นวอนยอง อยากเป็นวอนยอง อยากแต่งหน้าอีดอกแล้วเวลาไม่แต่งหน้าคือหนวดเฟิร์ม กูบอกให้ไปเป็นสายหมีก็จะเป็นวอนยองงง
ยูเอ็น ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ ยังไงถ้ามีใครพูดถึงใส่แฮชแท็กจองเวรซีให้ด้วยนะครับใน Twitter เดี๋ยวเจอกันครับ อันยอง
คือรีบปิดคลิปว่ากูด่าต่อ